อย่าเพิ่งลงรถ
นั่งรถก่อนนั่งรถก่อน
โอ้นั่งรถก่อนมีนั่งรถก่อนพร้อมอ้าวโอเคลงได้
ได้แล้ว
สำเร็จแล้ว อะไรสำเร็จเสาไฟ
สวัสดีครับพอกับผมลูกซายใหญ่เกษตรเลาะสวนครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งถนนบุญครับผมสายบุญนะครับ เมื่อเช้าผู้ใหญ่บ้านประกาศครับผม ผู้ใดว่างออกไปฝังเสาไฟฟ้าซอยกันเด้อว่าสั่นครับ แต่ก่อนเสาไฟฟ้ามันเป็นไม้ไผ่ครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็นเหล็กนะครับผม ก็บริจาคจากพี่น้องไทยบ้านนี่แหละครับไทยเจริญหมู่แปดเฮ้าดงสมบูรณ์ทางกระโทกาฬสินธุ์นี่แหละครับผม บริจาคได้เงิน ห้าพัน กว่าบาทนะครับเฮ็ดเสาไฟนะครับผม นี่แหละครับเสาไฟแบบนี้แหละครับ พอจะเลี่ยงครับมาออกไข่แต่เสาแล้วครับผมพอจะเลี่ยงมาจัดการออกกอนโมนะครับ นี่สมาชิกครับผู้กลครับผม ผู้กลหลุมนะครับ นี่แหละครับผู้เร่งครับ
โอ้ โอ้ยบ่ธรรมดาเด้ครับ
เบิ้งเลยครับพี่น้อง ข้างทางยางคักๆเนาะนี่โอ้
โอ้ ยลองแล้ว
ยโหดแล้ววะ
มันต้องมีแนวมาแซมมามาจ้ะ
อืมโอ้
มันต้องสีอ่อน
เออ
โอ้ยโชคตัวนั้น
เจอเจอหูปัวกันวะ
โอ้ เออ พอดีพอดีหันละเอ้า ผู้ปวกก็ขุดไง
ของแท้ของแท้
ว้ายคักคักคัก
มองนี้มันหินหินอาจบด
มมันเสียมดวงหน่อยพอติ
เสียมคมบ่ คุณว่าเอาลงไปเอ๊ะ กลางป่ายางเหรอ
ครับผมก็ได้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ พี่น้องเพิ่นก็มาซอยนะครับผมมากหนาหลายตาครับวันนี้ผู้ซอยครับผม ผู้ซอยเพิ่นก็ยาวหลายหลุมแล้วเพิ่นสองหลุมแล้ว
ของแท้หรอวะเนี่ย
แมวนี่ เอาบ่มันฝังไก่ทางเพิ่นบอกนี่คือจังไดทอว่าป่าเฮาอยู่ไสนี่
ปลาจะไปอยู่ต่ำ
ปาดโอ้มันตกใส่แม่แรงรุ่นนี่คัก ริมถนนนะคักเนาะ
ถ้าลงนี่ก็บ่ได้ต้นไม้ผม
<laughs> พอยังอูในย่านเสาบ่เสมอกันครับเลี้ยวตลับเมตรมาดึงมาว่างครับผม พอให้มันเกิงกันแน่จังน้อยว่าสั่นเพิ่นว่า คักอยู่มันดึงตลับเมตร บ่เห็นหน้าผู้ใดก็ขอโทษหลายๆเด้อครับเด้อหาเทียไทยทำบ่ฮอดบ่ถึงสู่คนก็ได้ อันนี้ก็พ่อใหญ่ลุงกับพ่อใหญ่พจน์ครับนั่งอยู่นี่
อยู่หันนี่ฟังหยังเลยเลิกเลย
นี่ครับน้ำแถบทางนี่แหละครับผมฝังเสามาไหนนี่
ฝังเลิก อะไรครับ
ฝังเลิกมาได้เหรอ
อัน เอาฮอดมันไหมครับ หมูเพิ่นออกเด็กไป เลยเราออกเด็กหน่อยหนึง
อ๋อเลยออกเหล็กหน่อยนึง เห็นพยาบาลแล้วครับขับรถย้ายเสาอยู่เลยขับรถอีแตน ย้ายเสาว่าซั่น ตลับเมตรเพิ่นวัดแล้วก็เลยบ่เกิงปานใดเพิ่นก็ได้ วางอีกที่หนึ่ง
เอามาหยังเหล่าเขามีคน
พ่อใหญ่จ้อยก็มาให้กำลังใจครับมาให้กำลังใจพ่อใหญ่เพ็งพ่อใหญ่หันหน้ามาเบิ่งกล้องจักบาทดูอ่าโอเคครับโอเค
แก้มนี่เหลือ อ่า
แจ่มครับแจ่ม
โอ้ เวลาหมู่บ้านใดมันจะหลุดผีละมันก่อน
พ่อใหญ่ลุงพ่อใหญ่สาครน่ะก็ยาวคือกันครับ
ไม่หยัง ปู
เผื่อมาขยายพันธุ์อยู่ผมจะ
เดี๋ยวมันจะเป็นดู
ไปก้นใส่
มาขยายพันธุ์ฮะ
พอดีว่ะ
ไปก้นใส่
ไปโจมย่อวัดนี่ไหม
อ๋อ
อยู่เป่าไหม
เอาปูมันอยู่น้ำ
ได้มาจากหกคูนี่เหรอ
มันอยู่น้ำเนาะเหยาะติปู
ครับ
เอาปูก็มี
ปูใหญ่ได้เห็นบ่
ปูใหญ่ปูพระราชินี
อืม
ปูก็มี
เอาเขาปล่อยปูติอยู่เปล่า
เออ มันสงสัยมันสิลงมาแต่ทั้งฝุ่นละทั้งทั้งตัวทั้งเกียร์สามหัวมันไหลไหม
อ๋อ บ่
ปูใหญ่แบบใดเด้อนี่
ปูพระราชินีไหมตัวนี้สีม่วงๆไหม
แบบเข้าไปเอาอยู่อัน แบบเข้าไปเอาอยู่อันทะเลบ่
บ่บ่ เนาะซ้ำฝ่ามือ
อืมเขา
แต่มาหกคูนี่สิไปขยายพันธุ์อยู่ละอัน
บ่ อ๋อ
สิไปทดสอบเบิ่งอยู่มันสิขยายได้บ่สิ
เออ
แม่นอยู่ แต่ว่าตัวใดอันขาหลุดขาหนึ่งบ่เอาเลยอย่ามันบ่ยัง
โอ้ยมันปรุงออกมาคือเขา
เอาอย่ามันตาย
บ้านเขาซักยึกขีบขึ้นขีบขึ้นอยู่
พ่อใหญ่หำกับพ่อใหญ่น้อยกันยาวไกลแล้ว
อ๋ออันซุ่มเขาฝังเสาไฟไหม
เสาไฟฟ้า
เออแม่น
สองคนแม่ทางงัดทางงัดบ่
แม่น
ทางละอมขึ้นอม
แต่ว่ามันสิทางเขาบ่บุ
บ่
อืม
อันนี้มันต้องดิน
บ่ก็ซั่นก็เอาเนื้อเจาะลุยๆโลด
มันต้องดินคือกรุงเทพอันดินนู่นมู่นี่คือต้องสวรรค์
เออ
อืม
เออสว่านน่ะ ใช่อยู่
สว่านจอหมุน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 เลยถอดจืด
นี่นะครับหน้าวัด
โอ้ยมันสิแล้วไว้โพดอันนั้นก็ได้
ใกล้แล้วขุดหลุมใกล้ฮอดหน้าวัดแล้ว นี่นะหลุมหน้าวัดนะครับพ่อใหญ่เลี้ยงกำลังหยาวอยู่ ออกแล้วแต่เมื่อเช้าออกแล้วแล้วก็มาค้นหลุมซอยหมูกันครับ มาแล้วครับรถโม่มาแล้ว รถปูนแล่นไปเอาปูนเอาทรายครับไปแล้ว
อย่างนั้นโอ้ยไปอยู่จอดสักฟังนั่น
เบิ่งบรรยากาศครับขุดเสาต่อเฮา
เฮ้ยอัน เต็มสันรวดสันรวด นี่มาจับให้นะนี่
สร้างหัวกันมา เสาไฟเก่าก็ปลวกกินแน่ครับมันเป็นไม้ไผ่ครับผม เป็นไม้ไผ่ครับ เปลี่ยนเป็นเสาเหล็กแล้วบัดนี้
ว่า ให้ท่านบ่เอากับ
น้ำใจก็จากพ่อแม่พี่น้องนี่ครับร่วมกันครับทำบุญบริจาค ค่าเสานะครับ เพิ่นเรียไล่เมื่อวานนี่ครับผม ได้เงินห้าพันกว่านะครับ ก็บ่ได้เอ่ยชื่อนะครับผม
นี่แม่เอาไม้ไปทำ
กับพี่น้องบ้านเฮาเนี่ยนะครับ ผู้มีศรัทธานะครับผมซอยกันนะครับ
เลื่อยขึ้นรถบอกว่าไปเอาเลื่อยมาเลื่อยมา
ผู้ละร้อยสองร้อยหลายร้อยนะครับห้าร้อยหกร้อยก็มีนะครับผม ผู้เจ้าภาพเพิ่นกระเป๋าถุงใหญ่นะครับผม
กันนะพวกกัน
หลวงพ่อเพิ่นก็มาให้กำลังใจคือกันครับ
ต้นกระเดานะ
มาให้กำลังใจ
หัวหลายอยู่เด้
ทิดตู้คนนอนทงก็มาคือกันครับมื้อนี้ มาเฮ็ดซอยกันครับ เสาไฟฟ้าวัดบ้านเฮาครับของส่วนรวมครับผม ซอยกันเฮ็ดคนละเล็กละน้อยนะครับ ผู้ใดถ่ายวิดีโอบ่เห็นก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อคอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อนะครับเที่ยวหน้าสิบ่ได้พลาดนะครับผม
ต้องไล่มาแตะพุ่นเหรอคือว่า
ครับ ก็สิเอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับผมไว้ถ้าเบิ่งนะครับ
เอาหำตั้งไว้เลย
ในหลายๆปีข้างหน้าครับผม รถปูนเพิ่นก็มาแล้ว
บ่ได้ บ่มีคนมาจับให้เด้อบ่ไม่มายึด
พร้อมแล้ว
ไอ้พระจำกันละ
พยาบาลเจิมก่อนหมู่เลยพยาบาล
ไฟเก่าเฮา
เอาไม้มาผูกไว้อันนึง
ไฟเก่าเฮาที่เฮาล้มลงไหมเสาเก่าไหม
ลุงมันก็ไปพุ่นเถอะลุงเอาว่าเสีย เออเอาไม้มาผูกเนี้ยไม้ไฟที่เขาเอาออกเสานี่เนี้ย
เออมันยึดสองลำ
เสาเนี่ยมาค้ำใบค้ำใบจากที่เขาผูกกันนี่แม่นบ่
เอามาผูก เอามันหนึ่งมาตั้งไหนเอา
ไอ้เท่านั้นไปเอาลวดอยู่
ขอขอบคุณนะครับทุกกำลัง
ใส่หินหลายตัวมันแข็ง
แรงใจแรงศรัทธานะครับที่ช่วยกันบริจาคได้เสาไฟวัดเฮานะครับผม
เอาหินนี่แม่นี่แม่คอยบอกบักแก้วแล้วนี่แม่นี่แม่ไม่มาไปเอาเลยอาจารย์นี่แม่เอาบักแก้วนี่แม่
เจ้าภาพสุขูสุคนนะครับที่บ่ได้เอ่ยนามนะครับผม
เออเอาแม่เดี๋ยวนี่แม่ ใช่สำลีนี่แม่เพิ่นว่าอาจารย์เฮ็ดหยังก็เอาเลย
ได้ละเส้นเองพี่พี่น้อยเห็น
กำลังกายกำลังใจนะครับกำลังทรัพย์นะครับผม
เอากระสอบ
โอ้ยเอา
ซอยกันนะครับ
โน่น ขุดกวางมันว่าเปียงปูนวะ
ก็ให้ได้บุญหลายๆนะครับผม
แล้วกวางปานนี้
เออ
ขอบคุณเจ้าภาพทุกคนนะครับ
บางทีละมันกองย้ำลงคือมันกองบอ
เอาบ่นี่นะ
ถึงแล้ว ลุงย่างไปซ่องลุงล่ะเออ
ให้ลำลำรวยๆนะครับ
มันบนหอดสี่คู่
อันสี่เหลี่ยมก็คือดีแต่นอกว่ะ
ผมถูกหวยเด้อวะติ
อีกคู่หนึ่งที่บ้าน
ถูกลอตเตอรี่เด้อวะติ
ไม่น้อย
จังได้หลายนะครับถูกลอตเตอรี่ครับผม
เดี๋ยวหินนี่นั่นเนี่ย หิน
เอาหินเงี้ยเขาบักแก้วนี่แม่
นั่นๆทุบปุ๋ยก็สิ
ตอนเช้าครับในตอนเช้าแดดบ่ทันฮ้อนปานใดครับ
เออ เสาเขานี่ได้มาตรฐานนี่เอามาตะเวนตกจังน้อย
สองโมงกว่าสามโมงนี่แหละครับผม
ตะเวนตกเนี่ย
อ่ะ
ไม่ยึด
เสาเขาได้มาตรฐานเล่งที่เสาดิเอาตะเวนตกจังน้อย
ไม่ยึดไม่ยึดไม่ยึด เออนี่น้ำพญานี่ยึดเส้นลักนี่ก็ได้ดิ
เอก
เทไป
เอกหน่อยนึง
เอาไปไงน้ำพญายึดเส้นลักก็ได้
เออ เออนั่นละ
เออเสา
โอ้ยเสานี่เล่งง่ายนะ
เสาเอกมาลูกเสาเอก
เออมันมีมันมีตัวเล่งใส่
เสาเอกเสาเอก
เอาลวดมาเอาลวดมาก็ดีแล้วมันสูงให้มัน
นะ เออ มันมีตัวเล่งใส่
เยี่ยมเยี่ยม
สูงไว้ละ
เนี่ย
เยี่ยม
ระดับด้วยเนี่ย
ลวดมา ลวดมา
ระดับด้วยเนี่ยระดับด้วยเนี่ยเล่งใส่ตัวนี้
แสดงมันจะเพิ่มด้านเพียงอีกด้วยนะลุงเนาะ
โอ้ ยเสาแรกนี่
เอาลวดต่อกันมาใส่เสาเลยปะไง
เสาแรกขึ้นดีเถอะวะ
นอ
บ่เขาบ่อยากเขาบ่อยากอาศัยเขานะบ่อยากอาศัยของทางหลวงเขานะก็เลย
พอแล้วพยาบาล
มีมีความคิดออกมาว่า
มาดีครับเอาใส่ไปก่อนข้างมันอยู่
ลุงไม่ยับรถตัว
มันบ่ได้เขาจะได้มาเปลี่ยนมาหยังกัน
เลี้ยง เดี๋ยวนี้
ถอดไปต่อให้มันแล้วกันนะ
อันนั้น ไปยังหน่อย ขอแห้งนี่ไปนั่งไปขุดอันเสาอันนั้นขึ้น
เสายังขึ้นเสาเสาเล็กต่อไม่เหมือนเอาแต่ซ้ำนี่เหมือนไหม
เสาเสาสั้นนั่น หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกต้น
งวยงวยเทียขึ้นดอกมันขุดซ้ำนี่
ขุดขุดขึ้นแล้วก็สิเอามาต่อให้มันยาวคือเก่าแหม
เออ
เอาหำตรงไว้ดอก
เอาเอากดถ่ายไว้กดถ่ายไว้ ไว้กันเอา
กันทำเมื่อเดียวมันจะไม่รู้
ใช่นั่น
มันเป็นมัน
เอาไม่
อ๋อระดับน้ำมาแล้วติมามาหันมา
ฮะ เอ๊ะ เอาสร้างมาเห็นเลยครับ
ไปไปไปพุ่นครับพี่เลี้ยง
ไม่ผู้วางครับ อยู่นี่มีแต่สร้างดิ บ่ใส่เลย เออ บอกว่าจะเห็นได้ใส่ จะเห็นได้เป็นบักไส้หรอก
บ่บ่บ่ลง
ถ้าเป็นบักไส้มันสิโว ตรงๆเลย เป็นสร้างคนต้องเฮ็ด ของส่วนรวม ของคนผิดในเฮ็ด ตอนนั้นก็จบ บ่ได้ยาก
มีรักมั่งนี่รักหนึ่ง
เออใส่ใส่ก็ใส่ซื้อแต่ว่า
ใส่หินกัน
คันบ่ใส่
มันจะบ่ย่านเต็งเลงสิพญแดง
คันบ่ใส่มันก็บ่มีงานนะ
บ่ย่านบ่ย่านบ่ย่านว่าละขึ้นเสาแล้วพ่อแข็งเราค่อยตึงที่เดียว เราตึงมันเลย
ดึงนะพูดไปมันแล่นที่ไประดับเขาน่ะนะ ดึงก็ผมไม่อยู่
คม ไม่นี่ทุน ไม่เอา
ไปว่าไปทั้งรถนะ
หลังหลังจากเตรียมเสาเรียบร้อยตั้งเสาเรียบร้อยพยาบาลก็จะทำหนังสือไปถึงเทศบาลนะครับผม เพื่อจะให้รถกระเซ้านะครับ มาเอาสายไฟขึ้นนะครับผม เพราะว่าขั้นสีเอาขึ้นเลยนี่มันสีเทปูนมันสีบ่แข็งนะครับผม ก็เลยต้องรอให้มันแห้งนะครับจังเขียนหนังสือไปเทศบาลนะครับขอรถกระเช้านะครับผม
ซึ่งนะครับซึ่งกัน หาหมองความหมดแล้ว
เสียคมกับมาน้ำโมนะครับ
เว้ความหมดแล้ว
ว่าที่สอท่อเฮากับมาคือกัน
อยู่ซื้อไรเอาเนี่ย
ครับซอยกันครับบ้านเดียวกันครับผมคนละแห้งนะครับคนละไม้คนละมือครับ
ไม่ออกเลยเจ็บไม่ออกเลย ไม่ ว้ายหมดหลายแท้ ลูกน้อยนี่
มีหน่อยหลายนี่
อยู่หรอจ้ามันเลย ว่าเขาเทียบไปพ่อเขาดึงใส่เพิ่มหนึ่งบ่สิง
เอาก็ดินไปใส่มันปูนมัน บ่แข็งนี่
เอาอีกไหมนะ
น่าใช่เขายังร่อนเขาอยู่เลย ได้อยู่
มาแล้วจะขัง
เสามันขาดกันเหรอ
พอแล้วพอแล้ว โอ้
มาแบบที่เรื่องไม่ทำโต
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เอามาจะทางมาทางกับพ่อละ
เอาอันไม่ทั้งทั้งทั้งหินลงไปกันแนนเราเนี่ย
พี่รอ
เอาเรื่องนี้นี่มัด
อยู่ได้แล้ว
ไปจ้างต้ม
เอ้ยเราเจอแต่บาง ปูนมันกันแนนไม่แล้วเนี่ย ทางหินมันลงพื้นแล้วสิถอดออกไปเล็กกัน
เอาละเอาละ
เอา ใส่ใส่น้ำไหลเหรอ
เอาคำแล้วกันคำเลยคำเลย
เอาหินมาลงอีกก็ได้เอาหินเอาหินไปเบิดมาพูดเด้อ นั่นอยู่เหรอใช่ไหม
เที่ยงแล้วบ่นี่เที่ยงแล้วบ่ ไม่เดียว
โอ้ไร
เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่เลย ก็หาทำไมค่ำก็ได้หลัก อยู่แล้ว
จะทำมาอยู่เท่าไหร่เจ้
เที่ยงแล้ว
เที่ยงเที่ยงเล่นเลยเนาะ
สร้างเขามาเฮ็ดเนาะก็ทางหินลงหินลงก็เรียบร้อยเนาะ
เดี๋ยวเราจะมา
เออ เขาท้าไว้เฮ้ย บ่ต้องค้ำยากมาที่นี่ตำหินน่ะมันแน่น โอ้
แล้วเดี๋ยวอยู่เขาจับเดียวนะ
ไปแล้ว
มันต่ำมาทีเนาะ
ไม่มีคนได้มาจับเด่นว่า
หินใช่ละเบิดหันน่ะพยาบาลมันก็จิตแข็ง
พอแล้วไปเลี้ยง
โอเค เสาต่อไป
โอ้มันคนบ่ทันได้อยู่มาหาคนซอยกันบ่ทันว่าพื้นอยู่
ถ้าหลุมมันท่านคนเดียวเนี่ยหลุมมาได้
ลงแล้วบ่
เอา ก็ว่าแล้วแต่ว่า
ภาษาคนขา
ไปจับ
ไล่แล้วกัน เอากระทุบ
อยู่ไว้จี ละ จะกินได้สะพดไปเลย นั่นเขาจะละ
โอ้ยพอแล้วครับ
พอแล้วมันบ่
เออพอแล้ว
กันเนาะ
ไม่จะพูด ตลอดด้านเลย เดี๋ยวไปใช้หมดเดี๋ยวตลอดด้านมา
ระดับน้ำที่ใส่ระดับน้ำ
นี่ลง ตลอดด้านเดี๋ยวจับไปเลยจับไปเลย จับไปเลยเสียง เดี๋ยวเดี๋ยว เสียงเสียงเสียงเลย เสียงแบบพ่อแล้วจับ
ติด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  ตามลงไปเดี๋ยวมัน
เนี่ยนะเจ๊
คุณนี่ก็ทำนี่
พอแล้ว
ว้าย
ไปเลี้ยงพอแล้ว
ตามลงตามลงตามลง
ตามลงอีกเอาลงซึ่งใส่อีก
อันน่ะไม่ไฟโต้นไม่ลุง
ตามลง มันไม่ตามลงมาเลย นั่นละ เอออย่าผุหลายนี่เป็นดิน เอาน้ำจอบมันลงดิ
ไม่ได้หรอ
โอ้ยจะพันกันอะไรจังสิ
เรียกเรามันว่า
หลายหลายดิ
เออลงไป
ชัยน้อยดวงเจริญ
ตำกันได้
แต่เดี๋ยวมันจำไป
มาค้ำก็ได้อยู่แล้ว
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ก็ได้ไว้ได้หิน
หยุดแค่ยังก็ปุ่นเลย หยุดซับเลย เอาละไม่เป็นไร เอาบังหน่อยพดลองวางมันนะอยู่ป่ะ
อยู่อยู่ฟัง
โอเค จับได้ดีแต่ไม่น้ำเลี้ยงนี่คือ
เล็กสุดเลย เอาบันไดมาขึ้นเลยมันแข็งแล้ว
โอเคเสาต่อไป
พอ พอพอ
ไม่ยังไม่ล่องมาสมทบทุนบ่ โอ้ยพอดีแหละน้ำแข็งเหมือนพอดีตัวนี้ พยาบาล เออ
ขอบคุณเลยครับ
สมทบทุน
ไปซื้อให้ดอกยาสูบนั่น
เออสมทบทุน
แต่ยาสูบบ่แม่ มันคือการน้ำอยู่ที่
เอาเส้นกับยาสูบ
นั่นบอกกันพ่ออัน
นี่ก่อน
เอาที่อานั่น
ฮะ
ไม่ล่องแล้วมาสมทบ
เอายาเสร็จ
หนึ่งร้อยบาท
บอกกัน
ถึงน้ำแข็งน้ำใสแล้วมารถ หลังจากตั้งเสาเรียบร้อยนะครับพยาบาลเพิ่นก็สิเฮ็ดหนังสือเฮ็ดถึงเทศบาลนะครับผมขอรถกระเช้ามาเอาสายไฟขึ้นนะครับ ก็สิเป็นมื้ออื่นพุ่นนะครับผมมื้อนี้ก็เทปูนไว้มันแข็งก่อนนะครับ
เอาตามลงมันนี่ของมันเอง
โอ้ยจะไปยังหลับไป นี่หลับไป ไปน้ำมือกันนี่หลับ
นี่เจ้าคือบ่เอาสอบไปอัน ไอ้เอาแต่ใส่กะละมังอันนี้มาสิ
มาเลย
เอาใส่กระสอบบ่เขียนยังสอบ เอา เอาดิ เอาแต่ใส่กัน
แข็งเลยแล้ว
ขอขอบคุณเจ้าภาพนะครับ สุโขสุคนนะครับผมที่ร่วมบริจาคนะครับซื้อเสานะครับเสาเหล็กนะครับ และขอขอบคุณครับพี่ๆน้องๆนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับมาขุดหลุมนะครับ ขึ้นเสาไฟนะครับผม
แล้วมันทางกันมาที
ขอบคุณสุขุสุคนนะครับ ผู้ใดเบิ่งแล้วบ่เห็นเจ้าของก็คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ
บ่พ่อก็เอาดินลงจังหน่อยก็ได้เด้อคันเขมันเลิกเด้อ
คอมเมนต์เลยนะครับบ่เห็นเจ้าของใต้คลิปเลยนะครับผม ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ขาดบ่ได้ครับขอบคุณผู้ติดตามรับชมรับฟังสุขุสุคนนะครับผม สำหรับมื้อนี้ผมลูกซายใหญ่เกษตรเลาะสวนขอลาไปเท่านี้นะครับ เบิ่งบรรยากาศจบไปพร้อมๆกันนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาแล่นรถมันไปเอาไส้อยู่แถว บ่ดีบ่ แล่นรถไปเอาไส้อยู่
สำเร็จแล้ว
หนึ่งสองสาม
สำเร็จแล้ว อะไรสำเร็จเสาไฟ